เมืองกิจการของท่านเพื่อนครับ สุดยอดเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นร้อยโตเลยครับนี่ไก่สองร้อย ครับผมโอ้บรรยากาศก็ดีครับผมอยู่ใช้ชีวิตอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับนี่ สุดยอดเลยครับ อืม เลี้ยงปลาพร้อมอีกต่างหาก จุดครับผมโอ้บรรยากาศดีสุดยอดเลย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับผม เลี้ยงไก่อารมณ์ดีครับผมไก่อารมณ์ดี เฉพาะหมู่นี้นี่ก็สองร้อยเพิ่นว่า แต่ บ่ได้ขายครับไก่บ่ได้ขายขายแต่เป็ด ข้างๆเขามีปลาอ้อย อันนี้เขามีหมาเฝ้าอย่างดีเลยครับผม หมาไปมานี่กัดเลยครับหมาตัวอื่นมาบ่ได้เลย จักทางเขาอยู่ไสนี่ นี่ไก่ย่างเล่นมีหม่องไงไก่ย่างเล่นนำ จักเปิดมาเลยหรอกเปิดเขา มันจะได้ไก่เขาไหมโอ้ ไก่หลายครับ โอ้ เดี๋ยวครับโอ้ คักอีหลีครับผมโอ้คือเลี้ยงคักเลย โอ้ หาหม่องเบิ่งบ่ได้เลยครับผมอยากเบิ่งเด้ นี่เฮ็ดไว้ยังนี่ทางห้องน้ำไก่บ่ เฮ็ดง่ายๆเองครับนี่ แต่ว่าล้อมตะข่ายอย่างดี มาพุ่นแล้วนี่ อืมอยู่ละ อืมครับผมไก่ เฮ็ดดีดีครับ กุ๊ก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  กุ๊ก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  นี่แหละครับโอ้พี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ ความสุขของเขาครับนี่ เขาอยู่เขาค้นพบ ความสุขเลยครับผม อันนี้เด้ คือรถสิ มันรถอยู่บ่ อ๋อ เขาเป็ดครับคนเขาขายครับไก่ เอาเที่ยวไปกินไข่ครับเอาไว้หลายแท้ อืม เป็นตะมวนครับผมเขาออกมาอยู่ให้น้ำปลาเลยนี่ พื้นที่ก็กว้างนี่อันนี้ก็เฮ็ดของยังอีกนี่ขอไก่ที่นี่ เฮ็ดง่ายๆจับเป็ดครับผม เป็ดมันตื่น ไฟต่อมาหอดพี่ มีสระเขาเฮ็ดเป็นโคกหนองนาไหมครับเขาแบบขุดสระแบบ สองหน่วยน้ำนี่บ่มีเลยบ่มีสระ ปลูกกล้วยตัวนี้ครับ เขากำลังปลูก เลี้ยงไว้พอได้กินไข่เพิ่นว่า แล้วก็ขายครับผมเลี้ยง เขาเฮ็ดเฮือนหน่อยๆไม่งามไหม เห็นบ่หมาเฝ้าเป็ดเขามีหมาเฝ้าเขามีหมาเฝ้าเป็ดเห็นบ่ เขามีหมาเฝ้านำ ฮะ มัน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 มาคือเก่านะหมาหมู่นี้บ่ฮู้บ่ ความสุข อยู่บ้านเฮานี่แหละ
เอิ้นเป็นล้าน
นี่แหละครับ โอ้
ครับ ไปซ้ำกันเลยเจ็ดแปดไร่เพื่อน ของพ่อใหญ่ตีเพิ่นขาย ไร่ละเก้าหมื่นโอ้โห คุณแพงโพด
อะไรละเก้าหมื่นเลยนะ แพงกว่ามีโฉนดอีกไหม
กล้วยอันนี้ก็ปลูกได้จักเดือนออก
ใช่ โอ้กล้วยน้ำว้ายักษ์บ่ โอ้งามเนาะ
ต้นมันต้นแรกมันบ่งามเลยพอ
อืม
ต้นมันอยู่ฝากถนนนะของพี่อ้ายเพิ่นปลูกไว้ ผมผมเอามาปลูกมันถึงดินเหนียวมันก็ต้นปักใหญ่เลย